โอ้โห เหลือเชื่อทองคำล่วงหน้าในเอเชียก็ไม่แผ่ว เรียกได้ว่าตามตี้บี้จิก ใจนักลงทุนตอนนี้ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวกันแล้วมาจนถึงขณะนี้นะครับ สี่พันห้าร้อยสิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐนี่คือราคาทองคำฟิวเจอร์ล่วงหน้าสูงที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ในเอเชียและของโลกขึ้นสองวันติดต่อกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนักลงทุนที่สนใจลงทุนในสัญญาทองคำล่วงหน้าที่เรียกว่าฟิวเจอร์นะครับซึ่งจะต่างจากการลงทุนในทองคำที่เป็นแบบ gold spot และราคาส่งมอบทันทีนะฮะเนื่องจากว่าการลงทุนในสัญญาทองคำล่วงหน้านั้นคือการมองไปประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้าเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าเขามองราคาทองคำที่จะเป็นฐานต่อไปในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยชัดมากยิ่งขึ้นครับทำให้การไล่ราคาที่เกิดขึ้นของทองคำล่วงหน้าฟิวเจอร์ในเอเชียเนี่ยนะครับกระแทกผ่าน สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐเป็นครั้งแรกและครั้งประวัติศาสตร์ในตลาดเอเชียและของโลกไม่หยุดแค่นั้นนะสิครับเพราะไปต่อเกินมาอีก สิบเอ็ดดอลลาร์ห้าสิบเซนต์เป็นว่าตอนนี้ราคาสูงสุดระหว่างวันของสัญญาทองคำล่วงหน้า Gold Future ในเอเชียเนี่ยนะครับขึ้นสูงสุดที่ สี่พันห้าร้อยสิบเอ็ด เหรียญห้าสิบเซนต์ต่อออนซ์ครับนั้นสถิติตอนนี้ที่เกิดขึ้นในบ่ายนี้คือเกิน สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐเป็นครั้งแรกของโลกและของตลาดเอเชียไปสูงสุดระหว่างวันที่ สี่พันห้าร้อยสิบเอ็ด เหรียญห้าสิบเอ็ด เซนต์สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์สำหรับราคาสูงสุดระหว่างวันนี่สองสถิติเกิดขึ้นแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราจับเฉพาะแค่ราคาสัญญาทองคำล่วงหน้า Gold Future จากต้นปีจนถึงขณะนี้น้องๆ gold spot ฮะเพราะว่าราคาที่ขึ้นมาขณะนี้นี่นะครับ หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดในรอบ สี่สิบหก ปีหรือตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กว่ากว่าปลายๆเป็นต้นมานะครับด้วยเหตุผลที่เวลาเรามองทองคำล่วงหน้าเนี่ยแสดงว่านักลงทุนที่อยู่ในตลาดทองคำล่วงหน้าทั่วโลกกำลังมองครับว่าฐานราคาทองคำที่จะตั้งสูงต่อในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยมาเร็วกว่าที่คิดไม่มีครับเพราะราคาเป้าหมายราคาเฉลี่ยอ่ะอย่าอย่าอย่าไปมองราคาเฉลี่ยเอาราคาเป้าหมายทุกสำนักที่มองสิ้นปีเนี่ยระดับ สี่พัน ดอลลาร์เนี่ยหาหลายสำนักเนี่ยน้อยมากเพราะทุกสำนักกำลังมองไปที่ สองพันยี่สิบหก และส่วนใหญ่มอง สองพันยี่สิบหก ตอนนี้นี่นะครับคือ ห้าพัน มีสุดโต่งก็มีฮะ หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน แต่ทุกคนจะมองประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐแต่ตอนนี้มา สี่พันห้าร้อย เพียงแค่เหลือเวลาอีกเพียงสัปดาห์เดียวก่อนจะจบ สองพันยี่สิบห้า นี่คือสิ่งที่มันแปลกอย่างมากๆเลยนะฮะแรงซื้อเยอะโถมเข้าใส่กับการมองฐานราคาในปีหน้าเพราะฉะนั้นสัญญาณของการที่ Gold Future จะไปต่อหรือไม่นั้นถือว่าเป็นไปได้สูงที่จะไปต่อในค่ำคืนนี้นะครับและเราอาจจะได้เห็นถ้าหากระดับราคา สี่พันห้าร้อยสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะฮะจะไปกระตุกให้ราคาทองคำส่งมอบทันที Gold Spot ในคืนนี้ที่นิวยอร์กนั้นเราจะได้เห็นเกิน สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐสำหรับ gold spot เป็นครั้งแรกของโลกและก็ในตลาดนิวยอร์กสหรัฐเพราะว่าตอนนี้ในเอเชียวันนี้ดูดูนะเท่าที่ดูดูเนี่ยนะฮะถ้าทานจะแตะ สี่พันห้าร้อย เนี่ยยากพอสมควรนะครับเพราะว่าตอนนี้มาได้สูงสุดก็แค่ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ สี่ พันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐตอนนี้ในเอเชียนะครับซึ่งเหลือเวลาอีกประมาณเพียงแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงไม่น่าจะเกิด สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐสำหรับ gold spot ในเอเชียแต่ค่ำคืนนี้นะฮะที่ นิวยอร์กสหรัฐเนี่ยนะครับก็ต้องกลับไปดูราคาที่ปิดเมื่อคืนของนิวยอร์กสหรัฐว่าเป็นยังไงอยู่ที่ สี่พันสามร้อยสามสิบสี่ ถ้าจะแตะ สี่พันห้าร้อย แสดงว่าขึ้นนี้ต้องขึ้นไม่ต่ำกว่า หกสิบ ดอลลาร์เลยนะฮะโอ้ไม่แน่ไม่แน่นะฮะลองดูนะครับว่าจะเกิดขึ้นได้หรือไม่นะฮะดังนั้นสัญญาณนี้การที่ราคาทองคำล่วงหน้านำและชี้เป้าเกิน สี่พันห้าร้อย ในเอเชียเกิดขึ้นแล้วสวยครับแรงส่งจะยังมีต่อเนื่องอย่างค่อนข้างจะชัดเจนนะครับและที่สำคัญก็คือถามว่าจะเกิดการทำกำไรหรือไม่นะฮะตอนนี้ปรากฏว่าทองคำขึ้นสองวันมาติดกันแล้วเดี๋ยวเราจะดูกันในข่าวต่อไปครับว่าโอกาสการทำกำไรนั้นจะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรนะครับ